เอาละครับ พบกับผมนัททรีนะครับ เราอยู่กันในเกม FIFA Online 3 เช่นเคยนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วว่าเราจะมาเปิด กุญแจ 10 UCL กันนะครับ 3 สีเลย หลังจากคลิปที่แล้วก็ไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่ เพราะว่า เป็นคนที่ไม่ค่อย ถูกกับพวกกุญแจเท่าไหร่นะ ไม่เคยเปิดได้กุญแจดีๆเลยนะครับ ไม่เคยได้ของดีจากกุญแจนะครับ โอเค แพ็คเงินเราจะไม่ยุ่งนะ เพราะว่า มันซื้อมามันก็ได้เงินเลย ชีวิตมันไม่ได้เสี่ยงอะไรนะครับ ก็มา แพ็คกุญแจ3สี10 UCL นะมา ได้ประมาณ 20 ชิ้นนะ โอเคครับ โอเค เรามาลุ้นกันยาวๆไปเลย มา ชำนาญแล้วนะ <laughs> โอเคครับ จะไม่หยุดเปิดเป็นอันขาดนะครับ จะเชื่อใน อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเจอจำลองลีกเยอะๆ จะไม่หยุดนะครับ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ ได้อะไรบ้าง แมตช์รีวอร์ดเป็นพันนะครับ ตั๋วจำลองลีกอีก600รวมของเก่าด้วยเหรอ น่าจะรวมของเก่าด้วยนะ เปลี่ยนชื่ออีก เปลี่ยนกันให้กระจุยเลย 250,000 9ใบ 500,000 เงินไม่นับแล้วกันครับ จำลองลีกรัวๆ ผมเป็นคนที่เปิดกุญแจทองได้ห่วยแตกที่สุดในโลกนะครับ มาที่ไม่มี10ชื่อแล้วเลือก1ชื่อก็ไม่มีด้วยนะครับ โอ้ย โอเคนะครับ นักเตะเลือก1ชื่อบวก5ยังไม่เคยได้นะ รู้สึกว่าเปิดได้ตัวดีที่สุด เอ้ย เปิดได้ไอเทมดีที่สุดนะครับ ของผมก็คือเลือก10ชื่อนะ ตอนนั้น08แต่ก็ไม่ดีเท่าเปิดการ์ดเบส เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับ 09 ได้อิบรานะ แพงกว่าโด 08 ที่เปิดได้จากการ์ด เลือก10ชื่อนะครับ โอเคไหมเลือก300ชื่อครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปจัดมันนะ มันมีอัตรา drop ของมันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเปิดแล้วราคาลดลง ขออนุญาตออกเปิดใหม่นะครับ เป็นความเชื่อของผมเอง โลซิกี้ครับ 200,000 แอชลีย์โคกับ 5 ล้าน เหมือนเคยครับ เปิดเลือก 300 ชื่อเนี่ยได้หลักล้านตลอด 50 ชื่อ 100 ชื่อนี่ไม่หลักหมื่นก็หลักพันหลักแสน มาตัวที่ 3 แอชลีย์โคครับ ขอบอกเลยว่า ไม่กล้าตีบวกนะ ตัวที่ 4 โหมาขนาดนี้แล้วอะ ด็อกบาร์เลยปะ โอ้โห บุสเกต 300 อ่ะเนี่ย ตัวที่ 5 ครับ มาลงละ ลงละ ขออนุญาตนะครับ อย่าเพิ่งเซ็งนะ เพื่อความคุ้มนะ ว่าไม่ได้บวก 5 สักที อันนี้ผมไม่ค่อยห่วงนะ เพราะมัน น้อยๆแล้วมันจะขึ้นไปสูงนะ นะ เดริก เอ้ย อะไรวะ 300 ชื่อได้มาเป็น 10 ล้านแล้วนะครับ 10 กว่าล้านแล้ว 200 ชื่อ 5 ใบครับ มา ตอนนี้ก็อยากได้แค่วีดิชตัวเดียวนะ นอกนั้นมีที่อยากได้หมดแล้ว วีดิช ผมรอบวก2แบบราคามันโอเคอยู่นะ แต่ว่าไม่มีคนมาขายราคาที่โอเคสักทีมา ตัวแรก ป้าบเข้าให้ โกมิสครับ ตัวที่2 เฟชเชอร์ครับ ถ้าลงอีกเปิดใหม่นะ โมดริช ขออนุญาตนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของ ผู้เปิดนะครับ <laughs> โอเค โอเคครับ ใบที่ เท่าไหร่วะ สักใบหนึ่งอะ โอเค ใบสุดท้ายของเลือก200นะครับ โอ้โห สไนเดอร์ โอเคครับ มาที่ 100 ชื่อนะครับ 10 UCL 100 ชื่อมันจะมีถึง จูราโด ราคาต่ำสุดที่ได้ก็จะเป็น ต่ำสุดก็จะเป็น 280,000 นะครับ โอเค ไม่มีได้ต่ำกว่า 280,000 ละ ตัวแรกครับ มาไหมเนี่ย ลูอิสครับ ตัวที่2มาครับ มาเชราโน่ครับ โอเค ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตัวที่3 เซอร์จิโอ บุสเกสนะครับ มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตัวที่4ครับ ลงไปแล้วครับ เลนนอน โอเค เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องมาว่าผมลีลานะ โอเค เป็นความเชื่อนะ นั่นไง มาทิป ตัวนี้บวกเยอะๆโหดอยู่นะ 800,000 แล้วขึ้นไปแน่นอน 600,000 มุลเลอร์ ไม่เป็นไร ลงมานิดหน่อย มันต้องขึ้นไป โห ลงมาจริงด้วย เชสฟาเบกัสนะครับเมื่อกี้ ตัวต่อไปครับ มาครับ จอห์นเทอร์รี่ครับ ตัวต่อมาครับ แจ่มหน่อย จอห์น อุ้ย คือไม่รู้ยังไงอ่ะ มีตัวมาให้เบิ้ลตีเยอะเลยอ่ะ ตัวต่อไปครับ ฟองริเบอรี่ครับ ตัวสุดท้ายไม่ต้องสนใจละ เป็น คาซิยาสครับ โอ้โห ส่วนใหญ่จะได้กองหลังกับโกนะ โอเคอะ ยัง โอ้โห 6ใบสุดท้ายละ เลือก 50 ชื่อนะ จอห์นโอเช โอเค เจอแล้ว จอห์นโอเช นะครับ มันก็ต้องเป็นอีกวนอิมดิ อ๋อ ราคามันเท่ากัน เลือกอะไรดี เอา stat เยอะๆแล้วกันนะครับ อีกัวอิมนะครับ อ๋อ ถ้าราคาเท่ากันมันจะ โอเคครับ 690,000 หรือประมาณ 700,000 ต่ำสุดที่จะได้ มาตัวแรก ถ้าไม่10ล้านอัพนี่เจ๊งชัวร์ๆนะครับ ไป โอ้โห ริคาโด คาวาโยครับ ขึ้นมาครับ ตัวที่2 ขึ้นมาอีก โอ้ คาซิยะอีกแล้ว โอ้ ซีด ไม่ชอบตัวเบิ้ลเลยนะ ไม่อยากตีนะ ตัวที่3ครับ โอ้ โอซิล ตัวที่4 รัวเลย โอ้ ซาวี่ครับ ไม่ถึง10ล้านนี่มันอึดอัดนะ 2ใบสุดท้ายมา โอ้โห วิย่า แสงมาหมดแต่แบบ ไม่ไหวเลยนะ ใบสุดท้ายครับขอหน่อย โอ้โห เอสเซีย โอเคครับก็หมดไปแล้วนะ มาตีบวกกันดีกว่า เพื่อนๆคงชอบ แต่ผมไม่ชอบเลย sample ก่อน1ตัวนะครับ ติดแล้ว1ตัว ขอตีตัวที่แพงที่สุดก่อนเลยนะ คือตอนนี้ไม่คิดอะไรแล้วครับ มันไม่ได้อะไร เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาก็ ไม่เป็นไร แตกก็แตกไป ไม่ซีเรียสนะครับ อ๋อ มันติดให้นะ ขอบคุณมาก โอเค คาซิยาสต่อเลยครับ ถามว่าอะไรได้ใช้ ไม่มีอะไรได้ใช้เลยนะ ยังติดอยู่นะ เขียวแตกแล้วล่ะ ที่ไม่อยากให้แตกก็คือบูสเกตนะ เผื่อได้ใช้ แต่ก็ยังอยากได้บวก3อยู่นะครับ ขอตีแตก1ตัว ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตีบูสเกต เปิดดีที่สุดคือท็อป เอ้ย เลือก300ครับ ได้เยอะที่สุดแล้ว ไม่น่าเชื่อนะครับ โอเค แตก1ผมเคยตีแตกบวก1บวก1มากที่สุดก็คือ3ตัวนะ 3ตัวรวด เดี๋ยวลองให้มัน 3ตัวรวดก่อน โอเค แบบนี้น่าจะผ่านนะครับ เทอรี่ไปเลย คือไม่เอาแล้วนะครับ อยู่ดีแบบ เฟอร์ดินานด์แตกแล้วต่อด้วยโกเมส เหมือนคลิปที่ผ่านๆมานะ อันนั้นเจ๊งจริง นั่นไง ตียากนะครับ ตีค่อนข้างยากนะ สำหรับ 1บวก1ค่าพลังเยอะๆเนี่ย ก็แตกไปแล้วนะครับ บุสเกตติด โอเค จอห์นเทอร์รี่ลงหลุมไป ไม่เป็นไร ปีติดก็น่าจะ 8 ล้านว่าไม่ได้ดู 3 ล้านกับ 3 ล้าน น่าจะเป็น 8 ล้าน โอเค คำนวณคร่าวๆว่าไม่น่าจะคำนวณได้นะ คำนวณได้ปะวะ โอเค ตีไป 40M ไม่คุ้มแน่นอน <laughs> ไม่คุ้มแน่นอนครับ 40 นี่คือแบบ คือไม่ได้ตัว 10 ล้าน 20 ล้านเลย มันก็เลย เจ๊งไม่เป็นท่านะครับ ก็ยังคงหา ไอเทมที่ คุ้มค่ามากกว่า แพ็คเงิน 22M ไม่ได้เช่นเคยนะครับ สำหรับ กุญแจเป็นอะไรที่ เรียกได้ว่า เปอร์เซ็นต์เจ๊งก็ 80 แล้ว แต่ถ้าไม่เจ๊งเนี่ย คือมันคุ้มแบบโคตรๆเลยนะ ถ้าได้แบบ เลือก 1 ชื่อ ไม่ก็แบบ 1 ชื่อบวก 5 อย่างเงี้ย ไม่ก็ 100M 60M ก็ว่ากันไป มันก็จะคุ้มเกินนะครับ แต่ว่าถ้าเจ๊งก็คือ เปอร์เซ็นต์เจ๊งมันเยอะกว่า โอเค วันนี้ ลาไปด้วย แอชลีย์ โค ครับ แอชลีย์ โค มันแพงแต่ว่า ค่าพลังมันเยอะมากครับ แต่ว่าที่ไม่ใช้ก็คือ มันไม่สูงแล้วก็ น้ำหนักมันไม่เยอะนะครับ ยังไงก็ยังสู้อาราบา เวิลด์คัพไม่ได้นะครับ แบ็กซ้ายที่แบบ ดีที่สุด น่าจะ ท็อปที่สุดในเกมตอนนี้แล้วแหละ อาราบาไม่นับพวก World Best World Legend นะครับ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปด้วย Ashley Cole นะครับ จากเชลซีนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็น่าจะต้องรอกันยาวๆ ก็กด Subscribe ติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ ก็จะมา เปิดให้ดูกันเรื่อยๆสำหรับแพ็คที่น่าสนใจจริงๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ แพ็คเงินเยอะเหลือเกินนะครับ มีแต่เงินเงินเงินออกมา ไม่ค่อยแบบ มีนักเตะมาให้ลุ้นกันนะครับ แต่อันนี้ก็ลุ้นเกินไปนะ พวกกุญแจ ลุ้นจนแบบเจ๊งมา <laughs> ต่อเนื่องเลยนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ